แต่คนชมมีหลายคนแล้วนะว่าเสียง
บ้านโรงเรียนอะไร
บอกว่าอะไร
เพราะฟังเพลิน
ขอบคุณมากมากค่ะ
ฟังเพล
ฟังเพิลิน
นบอกว่ามิ้นยิ้มน่ารัก
เพื่อนเราก็อวยกันไปเองกันนะ
อ๋อโถ่เอ้ยมีไว้
JC ทั้งนั้นเลยพี่เผือก
ปั่นกันจนขึ้นแล้วเนี่ย
เดี๋ยวพ่อเรียกบูมเจซีสัก
โอ้ยพอเรียกผม
ใต้โต๊ะทำงาน Meet The Boss
ครึ่งหน้าแบบนี้นี่คืออิงค์วรันธร
เฮ้ยใช่
เฮ้ย
เนี่ยดูไงนี่ดิ
โหเกรงไปหมดเกรง
ได้ และนี่คือดีเจใหม่ล่าสุดปรบมือต้อนรับน้องมิ้นครับผม
เฮ้ย นี่คือมินโนะไม่หนูอันนี้หนู
อ๋อขอโทษค่ะหนูก็เกรงๆนะคะวันนี้
เออแต่ไม่ต้องใกล้ไม่ต้อง
ไม่เป็นไรเพราะว่าทุกคนที่มานั่งตรงนี้มันเหมือนความขลังนะ
ครับ
อะไรขลังคะพี่เผือก
น้ำขลังค่ะ
กางเกงเปียกหมดแล้วค่ะ
ดี เจโยนมาปุ๊บพับมันต้องได้หนูดูพี่เป็นตัวอย่างมิน
ไม่ดี นี่เขามาไม่ทันอะไรมึงจะขอวาร์ปเขาแล้วเหรอ
เดี๋ยวใจเย็นๆ
IG ค่ะมินโนะเลย MINTNO ค่ะ
จบจากโรงเรียนอะไร
สาธิตเกษตรค่ะทุกคน
ไม่พี่โบเบาไปหรือเปล่าคุณงัดหน่อยดิ
เปิดอยู่งัดอยู่นะ
งัดไม่
ครับ
จบมาเข้ามหาลัยคณะอะไร
วารสารธรรมศาสตร์ค่ะ JC สั้นๆอยู่คณะเดียวกับพี่เผือกค่ะ
เอกอะไร
หนูอยู่เอกวิทโทแต่มิ้นอยากเข้าวารสารตั้งแต่แบบม.3 และตอนฟังแนวอะไรเงี้ยค่ะก็มุ่งมั่น
มันเหมือนแบบว่าเราแบบมันหลงรักคณะนี้
อยากเป็นนักข่าวอยากพูด
โอ้
อ๋อเหรอ
พอดีเจก็อยู่ในใจเหมือนกันก็
ครับ
เลยวารสารก็มาวิทโทเนี่ยแหละค่ะพี่โบ
4 ปีที่คณะวารสารศาสตร์ได้ยินตำนานพี่เผือกบ้างไหม
ใครเรียน JC ต้องโดนคำถามนี้ทุกคน
แต่คือพี่เผือกดังอยู่แล้วไงตอนที่หนูเข้าไปปีหนึ่งอะ
หนูได้ยินอะไรได้ยินไหม
ไม่ไกล ไม่ไกล
ยังไม่ได้ยินตำนานแต่
เดี๋ยวแล้วจะเกิน
ทำไมจำไม่ได้เลยอะ
โทษนะ
พี่เผือกช่วยเกริ่นหน่อยได้ไหมคะอยากรู้
ก็เกือบมีอนุสาวรีย์เหมือนกัน
แต่อนุสาวรีย์ไม่น่าดูนะถ้าทำขึ้นมา
จบมามิ้นก็บอกว่าไม่ตรงสายไปทำงานอะไร
ใช่เคยมาฝึกงานที่แกรมมี่ด้วยนะคะตอนที่สมั
เฮ้ย
มาฝึกอะไรครับ
ยมีช่องวันแรกๆเลยอะช่องวัน
อ๋อเหรอ
HD
ดิจิตอล
แล้วก็แต่ตอนนั้นก็ไม่ได้ทำงานเพราะเหมือนแบบคุยกับเขาแล้วไม่ลงตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยไปทำงานเหมือนเป็น marketing ในบริษัทขายตรงที่หนึ่งค่ะไม่ได้อะไรประมาณนั้นก็
อ๋อ marketing ให้แบรนด์
ใช่ให้แบรนด์หนึ่งใช่
ครับ
ทำอยู่นานไหม
ทำไป ประมาณ2 ปีเอาจริงหนูขอโทษแล้วตอนนั้นนะหนูคิดว่าเงินน้อย
เป็นไง
ก็เด็กจบใหม่ก็ต้องอย่างนี้แหละ
ประมาณ 20 กว่าสตาร์ตตอนนั้น
สตาร์ทเท่าไหร่
16,000ค่ะนี่10 ปีที่แล้วนะเกือบ10 ปีที่แล้ว
ก็เท่ากับพี่เมื่อ20 ปีที่แล้วก็ 15,000
ก็เท่าทุกวันนี้แหละ
เอ้ย มันยังเท่าเดิมตลอดเวลาไป
ขึ้นมานิด
15,000 ผ่าน
เรื่อยๆ
เดียว
โปรเป็น
ก็คือเท่าเดิมตลอด
ขึ้นมาพันเดียว
18,000แต่ผมผ่านโปรเป็น 18,000
อ๋อผ่านโปรไป20,000
เออ
<laughs> ไม่แต่เวลามันผ่าน
มันก็ต้องควรแหละมันก็ต้อง
อ๋อใช่
เวลามันผ่าน
ควรเยอะกว่าแหละ
ต้อง
ขิงแต่ที่นี่ตอนนั้นให้12,000นะหนูก็แบบเอ๊ะคิดทุกอย่างแล้วค่าเดินทาง
อยากจะ
ไม่คุ้ม
มันดูแบบ
ข้ามแล้วมาถามตรงนี้เนี่ย <laughs> ตรงนี้เนี่ย
มีคนถามว่าค่าตัวช่างภาพ
ครับ
อุ๊ย
2,500 จัดดีเจ2ชั่วโมงได้มากกว่าหรือเปล่า
ก็กูบอกหลายทีแล้วว่าไม่มากกว่าไง
ไม่มากกว่านะ2ชั่วโมงไม่ถึง 2,500 นะสิ่งที่มิ้นจะมาตรงนี้
แต่ถ้าจัด4 ชั่วโมงเนี่ย ได้อยู่ประมาณนั้น
ประมาณนั้น
อ๋อ
มิ้น
แต่ถ้ามิ้นทำได้ดีเนี่ย
อ่าอ๋อโอเค
มันก็จะไปถึงอีเวนต์
แต่ถ้ามิ้นนั่งอยู่กับดีเจแนนน่ะมันจะไม่มีประโยคนี้นะ
อ้า
มัน
วอุ๊ยจริงเหรอ
ทำตรงนี้มันเพื่อความฝัน passion ความรักในการเป็นดีเจ
จริงๆค่ะ
โทษนะพี่อาร์ตไปไหนอะฮะ
มันก็ไปมี passion ที่อื่น
ครับผม
ไปทำงานเป็น marketing อยู่
2ปี
นานเท่าไหร่2 ปี
เกือบ
2 ปี
2 ปีค่ะพี่เผือกพี่โบ
แล้วชีวิตห่างเหยังไงต่อ
ก็รู้สึกแบบโลภมากยังไงไม่รู้ว่าอยากไปสมัครแอร์ตอนนั้นมันกำลังบูมมากแล้วสายการบินเกาหลีเนี่ยเขาก็มาเปิดพอดี
อืม ครับ อืม
ใช่
ไม่
อ๋อ
หนูรู้สึกว่าหนูแบบเฮ้ยเข้ากับคนง่ายใจดีแบบ
อ่าใจเย็น
ชอบพูดคุย
ประเมินตัวเองใจดีด้วย
ใจดีเป็นคนใจดีชอบพูดคุยแบบบริการมีความบริการสูงแบบ
อ่าอ่า
service mind แบบ
อืม
ครับ
สูงอะไรเงี้ยค่ะก็สมัครก็ได้ก็ไปเปลี่ยนชีวิต
อืม เป็นสายการบินเกาหลีก่อนเหรอ
มากๆใช่ค่ะ
กี่ปีครับสายการบินเกาหลี
นานไหม
อุ้ยหนูก็2 ปีกว่าค่ะ
โอ้ก็อยู่นานเนอะอยู่แต่ละที่เนอะเราเนอะ
อืม ไอ้คำว่า 2 ปีเนี่ยจะบอกอะไรที่นี่ไหมพวกเราไหม
จะอยู่ใน2 ปี 2 ปี อ๋อหนูก็อยากอยู่
อ๋อ
นานๆกว่านั้นนะคะหนูอยากจะอยู่เป็นแบบว่า
พี่แจ็คเริ่มมองละ
นี่อ่ะโอเค
หนูอยากจะอยู่แถวสาม
โอเค
จำไว้นะเคยเห็นคลิปที่เขาสัมภาษณ์บิลลี่เอลิชในทุกปีป่ะ
เออ
เดี๋ยวปีหน้าจะถามมิ้นอีกทีนึง
ว้าว
ในคำถามเดิมเนี่ยไม่หรอกอันนี้เป็นมุกตลกที่เล่นที่จริงเนี่ยจริงนี่คือบ้านที่อบอุ่นมาก
มันเปลี่ยนได้ ใช่ จริง
จริงๆใช่ไหมคะพี่เผือกพี่โอ
อ่ะไม่งั้นพี่ไม่อยู่มาจะ20 ปีแล้วนะ
20 แล้วพี่
อ
ปีนี้20 ปีแล้ว
นี่
ื
นะ
ตั้งแต่ปีอะไร
ม
46 46
46 อ่ะ
โอ้สี่หกค่ะ
46
พี่เข้ามา2010
อันนี้รุ่นพี่
สองแล้วอะ
นี่รุ่นพี่
รุ่นพี่อยู่ช่วงนี้เผื่อ
อ๋อ
ที่นี่อบอุ่นมากมิ้นนะเราขอให้อยู่ได้นานๆ
กว่านี้
อ่ะไปไหนต่อ
แล้วเปลี่ยนทำไมอะเปลี่ยนทำไมก่อน
แล้วก็ เปลี่ยนเพราะตอนนั้นก็คิดอีกแล้วว่าฉันจะเป็นแอร์ที่เกาหลีจนถึงอายุ
เออเออ
อ่า
50 60ไม่ได้แต่ก็
แต่ครับ
เออ
เลยเปลี่ยนดีกว่ามาแบบสมัครที่ไทยก็ได้สายการบินสีแดงใช่ค่ะ
เออ เออ สีแดง
งาน
อันเนี้ยอยากรู้เพราะคนก็อยากเป็นแอร์เยอะ
ชีวิต
อะไรแบบเนี้ยเออมัน
อืม
เออ
ทำไมหนูได้ดูง่าย
มีทริคไหม
ดูหนูดูง่ายใช่ไหมคะพี่แต๊ก
อ่า
เดี๋ยวหมาย
อ๋ออ๋ออ๋อไม่ใช่
หมายถึง
ถึงเข้ากับคน
อ่าใช่
คือมินรู้สึกว่ามินเป็นคนแบบเตรียมตัวกับไปสัมภาษณ์เนี่ย
อืม
ค่อนข้างดีในแง่ที่ว่ามีคนมาช่วยติวให้ด้วยคือมิน
อืมอืม
ครับ
จะไปปรึกษาเพื่อนที่เขาเคยแบบ
เคยเป็นแอร์แล้วอย่างเงี้ย
สัมภาษณ์ใช
เคยสมัคร
อ๋อเหรอ
เคยสอบมาก่อน
่ไปสมัครที่นี่มาก่อนอะไรอย่าง
อ๋อ
เป็นบ๊วย
เงี้ยค่ะ
อ๋อ
ไงบ๊วย
พอผ่านมาปุ๊บพอสมัครที่ต่อไปสายการบินสีแดง
อืม
อืม
มันสนุกมากมันเป็นแบบ
อืม
เหมือนพอเราไม่เครียดอะค่ะ
อืม
ครับ
เราไปสัมภาษณ์มันก็แบบผ่านแหละ
เคยไปตกจากสายการบินไหนบ้างไหม
เคยค่ะ
อ่าเหรอมีใช่ไหม
มีอยู่ที่หนึ่งที่แบบไปสองรอบแล้วก็
ไม่ได้เห
ไม่ได้สักที
ครับ
รอ
ใช่
Low cost เหมือนกัน
อ่าอ่า
ไม่ใช่ค่ะเอ้ยพูดก็รู้สิ boutique
อ้
อ่า
airline
าว
ใช
ไม่คือพี่ถามดูว่าตรงไหนที่พี่ถือหุ้น
่
ใช่
อยู่
อุ้ย
พี่เขาถือสนามบินเยอะ
ใช่พี่ถือเยอะพี่ถือสายการ
ใช่
แต่ถือไว้ค่ะเผื่อมีคนบอกให้ถือไว้
บินเยอะ ใช่ จริงนะ เพราะตอนเนี้ยใจพี่ไม่ดีเลยแดงชิดเลย
เฮ้ย
รอหน่อยรอหน่อย
เราคิดดูพี่เผือกใจหายหนูว่าใจหายวาบ
ถือยาวๆถือยาว
อ๋อเหรอ
เลยอะตอนที่มันเกิดโควิดแล้วมันแบบ
เออเออเล่าให้ฟังหน่อยเอาเล่าให้ฟังหน่อยตอน
เพราะเราเป็นพนักงานประจำด้วย
หนูช็อกมากเพราะปกติพวกหนูบินกันหลังจะหักอะแบบ
นั้นเราก็ เออตอนนั้น
ยิ่งกว่าคนทำงานออฟฟิศแล้วปวดหลังอะ
คือก่อนโควิดอ่ะไฟมันถี่มากจริงอ่ะ
อยู่ มันถี่มากมันถี่มากมัน
บินเกือบเกือบ
ช่วงนั้นคนบินกัน
ถี่มาก
100 ชั่วโมงต่อ
เยอะมาก
ๆเราบินทั้งในทั้งนอกประเทศ
เดือนนะคะ ใช่ค่ะบิน
ครับ
ช่วงหนักๆ
ทั้งในทั้งนอก
ที่ทำเยอะที่สุดเนี่ยรอบยังไง
เดือนละ97ชั่วโมงค่ะตอนนั้น
หู
แล้วอยู่ดีๆก็ไม่มี flight เลยใช่ไหม
ใช่
อยู่ยังไง
ก็เลยเปลี่ยนตัวเองมาอีกผันตัวเองจากแอร์ไปอีกค่ะ
อืม ครับ
อ่าอ่า
ก็รู้สึกว่าพูด พูดได้อะไปเป็นพิธีกรโชคดี
เรามีทักษะอยู่
อ่ะ
คล่อง
ใช่แบบพูดได
ตรงนี้
้
น่าสนใจขยับมาอยู่เบื้องหน้าแต่ก่อนหน้านั้นมิ้นก็มีงานเบื้องหน้าอยู่แล้วป่ะ
มีบ้างนิดหน่อยค่ะแบบ
ทำอะไรบ้าง
นิดหน่อยก่อนหน้าตอนมหาลัยก็เคยลองทำแบบเป็นพิธีกรโทรทัศน์นิดหน่อยไปแจมเขานิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
อืม ครับ
ไปได้ยังไง
เอาจริงๆทุกอย่างอะจากเพื่อนๆไม่พี่น้องๆที่คณะที่ JC หมดเลยอ
โยนมาให้ เขาเห็นว่าเราเป็น
นี่แหละนี่แหละนี่
เออ
ะ
แหละ
พี่บอม
แต่ส่วนใหญ่สุดท้ายเพื่อนมหารุ่นพี่รุ่นน้องช่วย
JC
ใช่มันจะดึง
จริงๆนะ สำหรับ
connection
ไปเดี๋ยว
พี่อ่ะ
ขอบคุณ
ไอ้พวกเพื่อนพี่เดี๋ยวมันจบไปทำนั่นทำนี่มัน
เออ
ใช่ใช่ค่ะต้องขอบคุณ
ก็จะดึงไปทำ
JC ทุกคนแบบจนถึงตอนเนี้ยเพื่อนก็ยังแบบเออนู่นนี่นั่นทักมาแล้วมินก็เปลี่ยนแนวไปเป็นแบบว่าทำรีวิว
อืม อืม
ช่
สินค้า
อง YouTube
อ่
ช่อง YouTube ของตัวเองค่ะจ
ครับ
าอ่าอ่า
ริงๆเอาไว้เก็บผลงานเฉยๆหลังๆเริ่มมีคนมาจ้างเยอะก็อ่ะก็ทำ
อ่าแล้วพอมันนับหนึ่งแล้วมันก็จะเริ่มแล้ว
ไปเลย
ไปเรื่อย
เราก็เริ่มมี port รูปเรามันก็จะถูกส่งไปตามแบบเอเจน
ใช่ค่ะ
ๆอืม
ซี่บางทีก็ใช่ไหม
ใช
ก็จะพัดจับผูก็จะได้งานโฆษณา
่ ใช่ใช่ค่ะแล้วก็ได้งานโฆษณาตอนเพิ่งมาทำเองค่ะทำตอนแก่แล้วอะ
อ่า อ่า ทำตอนแก่
ทำตอนแก่
โหไม่แก่หรอก
เออ
แต่ไม่ได้เริ่มแต่แรกไงแค่
ทำตอนอายุ 26 ใช่
ใช้เวลา
นั้นเอง
ไม่ได้เริ่มแต่แรก
กี่ปีกว่าจะได้ออกมาอยู่เบื้องหน้า
มินเพิ่งมาออกเบื้องหน้าน่าจะอยู่ตอนโควิดเลยอะ27 28
อืมมีคนบอก
โห
YouTube ด้วย
มิ้นหัวเราะน่ารักมาก
อยาก
เห็น
อยากเห็นพี่มิ้นถอดหน้ากาก
เพื่อนหนูเอง
อืม
JC ค่ะคนที่ชื่อโน้ตอ่ะ
อ๋อเหรอ
อืมเพื่อนที่ JC
อืมคือหวังเราอยู่ว่างั้นเถอะโน้นอ๋อ
ไม่ไม่ อ่ะ
แล้วอีปืนใครอีปืนใคร
อีเปิ้ล
อีปืนคือใครเพราะวันนั้นที่คุยกับมิ้นท์น่ะมิ้นท์คิดว่าอาร์ตคือปืนเพื่อนสนิท
อ่ะ คือหนูอ่ะนึกว่าวันนี้พี่อาร์ตจะมาหนูจะได้เคลียร์กับพี่อาร์ต
ใช่ควรเคลียร์กับอาร์ต
เออ
คือย้อนไปเผื่อใครไม่ได้ฟังวันนั้นเนี่ยอาร์ตเนี่ยปลอมตัวเป็น
มากสุด
fake agent
มึงจำกูไม่ได้ไงหวะจำกูไม่ได้ไงหวะ
มึง
วันนั้นนะตลกมากค่ะ feedback กลับไปเพื่อนทุกคนมาแบบมิ้นมึงเป็นไรอ่ะ มึงไหวเปล่า
เซลล์เพื่อนได้ฟังอยู่ใช่ไหม
เออเพื่อนแบบฟังเยอะมากค่ะแต่ปืนอะขำเออมันแบบไม่ใช่กูมึงอะไรอย่างเงี้ยแต่มันจะมีกลุ่มหนึ่งที่แบบมึงกูว่านะมึงอะต้องไปนั่งสมาธิ
อ่า <laughs> ฟุ้งซ่านเลยนะมึง
ต้องไปสวดมนต์มิ้นต้องไปสวดมนต์ได้แล้ว
และตอนนั้นมีแบบพวกพี่ไอ้เผือกเนี่ยก็ส่งข้อมูลไงตอนอยู่
ใช่
เออใช่
โรงเรียนไง
พี่บอกบทอยู่แต่หนูไม่ได้ยิน
อาจารย์คนนู้นอาจารย์คนนี้มันก็เลยยิ่งแบบ
แล้วมิ้นน่ะ
ดูจริงเข้าไปใหญ่เอา
อ่า
part ที่มาดีเจนี้ดีกว่า
โอเค
มาได้ยังไง
เนาะ
เพราะว่าแอบไปเห็นว่ามิ้นท์เนี่ยได้มีการพูดถึงโอกาสในการมาทำงานที่นี่แล้วก็บอกว่าเป็นความฝันหนึ่งเลยกับการ
อืม ครับ
โหดีใจมากค่ะ
เป็นดีเจเพราะอะไรเพราะอะไร
อ่ะต้องบอกก่อนว่าเป็นคนเมื่อก่อนเหมือนจะดูมั่นใจกล้าพูดแต่จริงๆในใจอ่ะรู้สึกด้อยค่ากว่าคนอื่นตลอดเวลาไม่รู้
อืม
ทำไมอ่ะ
เป็นโรคอะไรอ่ะพี่โวพี่เผือก
ยังไงอะด้อยค่าเรื่องอะไรหมายถึงว่าเราทำไม่ได้หรอกหรืออะไรเงี้ยเหรอ
ใช่ค่ะเวลาเขามีจัดออดิชั่นอะไรเวลามีจัดประกวดอะไรตั้งแต่สมัยมหาลัยแล้วค่ะไม่กล้าไปสมัครคือในใจอยากทำมากแบบพวกแบบรายการทีวีมาเปิดหาพิธีกรรายการ
อ่า ทำไม อ่า อมท
อ่า
ทีวีต่างๆอ่ะไม่กล้า
อ่าอ่า อ่า
กลัว potential เราจะไม่ได้แค่นั้นเอง
ถูกค่ะแล้วตอนนั้นฝังใจมากมันมีรายการช่องเก้าแล้วกันก็มาสมัครมาเปิดรับ
อ่า
ครับ
เราก็ไม่กล้าเพราะเรารู้สึกว่าเราไปแล้วเราสู้ใครไม่ได้
อ๋อไม่ลองด้วย
เหมือนมันเป็น ใช่ไม่ลอง
แต่อยากไปแหละ
คือในใจแบบอยากมากอยาก
มีเพื่อนไปไหม
ไม่มีมีแต่รุ่นน้องไปแล้วรุ่นน้องได้
เรา
แล้วทุกวันนี้เขาก็ยิ่งใหญ่ไปแล้ว
ก็จะยิ่งรู้สึกเสียดาย
พอ 20 ปลายๆ25 ขึ้นอ่ะพอมีอะไรก็อยากลองหมดเลยรู้สึกเวลาเรามันแบบมันไม่รอใครแล้ว อายุเรามันแบบมากขึ้นเรื่อยๆ
เริ่มกล้าขึ้นเหรอ
อืม
จริงเหรอ
แปลกมาก
รู้สึกว่าถ้าไม่ทำมันก็จะไม่ได้ทำอีกแล้วอะ
ทุกวันนี้คิดได้เลยอย่างเดียวว่าเราแค่ต้องกล้า แล้วพอดีเจเนี่ยเพื่อนอีกแล้วแหละเพื่อนที่เจซิชื่อตัก
ครับ
ไอ้ตักครีเอทีฟ
ไอ้ตักชิวอะ
ตัวสูงสูง
ตักแหยดเนี่ย
ตักอะไรนะ
ใหญ่กันเลยเหรอ
ตัวมันตัวใหญ่
อะไรนะ
ตักตัวใหญ่
ไม่ประมาณนั้นแล้วตักก็แชร์ค่ะแล้วมินเห็นแล้วมินก็รู้สึกว่าเฮ้ยเนี่ยแหละนาทีทองมินก็แบบตักเราอยากไปอ่ะอะไรอย่างเงี้ยเหมือนตักก็แบบสู้แล้วเราก็ทำคลิปมาแล้วก็
นั่นแปลว่ามิ้นจริง ๆ แล้วอยากจะลงประกวดอะไรสักอย่าง อย่างที่ตัวเองเป็นปมตอนสมัยเรียนใช่ไหม
ใช่ค่ะมันเหมือนแบบ
ทำไมเลือกดีเจอ่ะ
ชอบเรียนวิทโทอยู่แล้วพี่เผือกวิทยุโทรทัศน์นะคะแล้วตอนที่จัดรายการกับตักเนี่ยแหละเรียนกับตักเลย
สมัยนั้นต้องจัดรายการด้วยเหรอ
มันจะมีวิทยุที่ธรรมศาสตร์หนูจำคลื่น
เสียงตามสายอย่างเงี้ยเหรอ
อาจารย์ปุ้มแล้วให้จัด3แนวเพลงเหมือนที่เนี่ยเหมือน
อาจารย์ปุ้มไม่ใช่ปุ้มมึงใช่ไหมไม่ใช่
ไม่ใช่ปุ้มกูไม่ใช่ปุ้มกูปุ้มกูเป็นสไตลิสต์คนละปุ้ม
โอเคโอเค
อาจารย์ปุ้มที่ปรึกษาก็แบบให้ทำเรื่องวิทยุอะค่ะก็ชอบเลยแบบทำจัด3แนวเหมือนกันแล้วก็แบบมีคนตอนนั้นธรรมศาสตร์ทำกับตัก
ตอนที่ประกาศแล้วว่าเขาได้อะไอ้ตักก็ส่งมาบอกเพื่อนหนู
ตักนี่มาเป็นตอนนั้นมาเป็นครีเอทีฟเหมือนกันไหมครีเอทีฟอยู่ที่ชิว
นึกว่ายังอยู่หมายถึงว่าตอนแรกทำไมไปแล้วอะคะพี่ตัก
เขามีแนวทางตัวเอง
ถ้าอยากรู้ชัดๆถามตักดีกว่า แต่คนชมมีหลายคนแล้วนะว่าเสียงเพราะฟังเพลิน
ฟังเพลินบอกว่ามิ้นยิ้มน่ารัก
เพื่อนเราก็อวยกันไปเองกันนะ
อ๋อโถเอ้ยถือว่าหน่วยนี้ดีนะหน่วยหน้าม้านี่มีไว้
ทั้งนั้นเลยพี่เผือก
เจซีนั้นเลยเหรอ
ปั่นกันขึ้นแล้วเนี่ย
พ่อเรียกบูมเจซีสัก
โอ้ย
กรีดออกมานี่เป็นเจซีไหลลงมา
ไหลออกมาค่ะ
แบบนี้ควรได้ยินตำนานพี่มันถ้ารักคณะขนาดนี้มันควร
มัน9 ปีไงมันไม่ทัน
อ๋อ9 ปีไม่ทันโทษเอาไปต่อพี่ชอบมากบรรยากาศเตะบอลที่คณะวารสาร
ยังไงคะ
บอลเวลากิ้งมาเราแค่จับบอลเท่านั้นน่ะเสียงกรี๊ด เราก็เหมือนกัปตันทีม
ทีม
ทำประตู
คริสเตียโนโรนัลโดของเจซี
ยิงวิศวะได้
ตำนานจริง
ตอนนี้มีคนบอกความเจซีอะเนาะ
ความเจซีอะเนาะ
วันนี้เหมือนได้ยินประวัติพี่เผือกพอๆกับประวัติมิ้นท์เลยค่ะ ถ้ามีเจซีมาตรงนี้เมื่อไหร่มันก็จะได้ยินเรื่องนี้แหละ
เขาบอกว่าอีกสัก10 ปีมันจะอยู่ในข้อสอบแล้ว
บรรจุแล้วเหมือนพี่เป็นเอกอะ
เราไม่รู้นะว่าพวกเครื่องไม้เครื่องมือที่มิ้นโนะใช้สมัยเรียน
ค่ะ
มันมาจากรายได้หนังกักกับกาวที่พวกผมทำหรือเปล่า
ที่สิ
อ่ะกล้องบางตัวมันอาจจะมาจากเงินตรงนั้น
คุณไม่ทำค่ายเขาเจ๊งก็บุญแล้ว
รุ่นพี่ชีวิตสุด
กักกับกาวทันปะ
ๆหนูไม่ทัน
แต่คุณได้ยินเรื่องนี้ป่ะ
ได้ยินค่ะคณะเราทำไมถึงเจริญรุ่งเรือง
โอ้หลายอย่าง
มีคนถามเรื่องกักกะกาวนี่คือพระเอกขี่วินใส่เสื้อกั๊กแล้วก็นางเอกดมกาว
อันนั้นมันเป็นเวอร์ชันหนังสั้นพอพัฒนาบทแแล้ว
มันต้องให้คนดูได้
ใช่ใช่ใช่แล้วพวกผมทำกันเองส่งอาจารย์ เอ้ยนี่กักกับกาวคือหนังในดวงใจผมเลยนะ แต่เป็นคนเดียวที่บอกว่าพระเอกขี่วินกับนางเอกดมกาวนะกูก็เลยไม่แน่ใจว่าดวงใจมันจริงหรือเปล่าเนี่ย
พระเอกขี่วินนางเอกดมกาว
แล้วมิ้นยื่นมาเนี่ยสมัครเป็น station ไหนมา
ไวป๊อปค่ะ
ทำไมถึงเลือก station เนี่ย
พอรู้สึกว่าแบบชอบไปกินชอบไปเที่ยวชอบไปช็อป
ไลฟ์สไตล์
ไวป๊อปเขามีเรื่องนี้ด้วยเหรอ
พอได้มารู้ว่ามีเฮ้ยมีคาสเซ็ตด้วยมี Hot Wave ด้วยเฮ้ยเราก็อินเหมือนกันเพราะว่าชอบฟังเพลงเก่าแล้วก็ชอบฟัง
ก็คือได้หมดแหละจริงๆแล้ว
ได้หมดค่ะพี่แต๊กเอาบอกพี่แต๊ก
ดีแล้วบอกพี่แต๊กก็ถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้ว
มีคนบอกว่าพาโบไม่อยู่แล้วใครจะเป็นคนที่ถือมีดเล่มนั้นครับ
มันไม่มีมีด
ไม่มีแล้วคือถ้ามิ้นมาสมัคร
รู้นะว่ามีดอะไร
มิ้นสะดวกใจปะล่ะ
ไอ้นี่ยังถามได้มาซ้อมจัดอะไรอย่างงี้บ้างหรือยัง
มีเริ่มทำกับพี่แต๊กค่ะพี่แต๊กให้โจทย์มาแล้วก็ทำคลิปอยู่ที่บ้านอยู่
อ๋อเราก็ work from home
ใช่เดี๋ยวจะมาใช้
ส่งคลิปอย่าง
เครื่องไม้เครื่องมือมันไม่ใช่เรื่องใหญ่เพราะพี่เผือกจัดมา10 กว่าปีเขายังใช้เครื่องไม้เครื่องมือไม่เป็นเลยหนู
Watch and learn
รุ่นพี่ชีวิตรุ่นพี่ชีวิตหนู
คืออย่างนี้พี่โดน spoil จากการจัดคู่มาตลอด แล้วก็
คุณไม่เคยจัดเดี่ยวเลยฮะ
มีบางช่วงแค่นั้นเอง
แค่แบบเพื่อนไม่มาก็จัดเดี่ยว
ใช่แล้วพอมันไม่ได้ใช้บ่อยก็จะลืมละ
แล้วก็พี่โบเป็นคนรัน
พี่โบจะเป็นคนเปิดให้พี่
แต่พี่ก็จะได้แบบง่ายๆแล้วก็รับโทรศัพท์แต่ว่าถ้าเป็นพี่อาร์ตเนี่ย
พี่อาร์ต
บ้างคะ
ไอ้ตรงแผงเนี่ยทุกอันเขารู้หมด
เขารู้หมดเขารู้หมดอย่างพี่จัดคู่กับพี่โบแล้วก็ไปเปลี่ยนเป็นคู่กับพี่อาร์ตพี่อาร์ตก็บริการพี่หมด
ช่วงนี้มันยังรับโทรศัพท์ไม่เป็นเลย
ใช่ล็อกตรงไหนพี่ยังไม่กล้ากด11 ปีแล้ว
น่าภูมิใจนะพี่เลิศ
ต้องดูไว้ใช่ไหมคะต้องดูไว้
วันหนึ่งที่มิ้นท์น่ะเป็นแบบรุ่นพี่แล้วอ่ะมิ้นก็จะพูดถึงพี่แบบนั้นแหละพี่เขาไม่สนใจเลยนะเรื่องปุ่มเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
แต่ถ้าคุยกันในไลน์จะมีคำว่าไอ้ด้วยนะ
อะไรดีๆก็เอาไปนะครับอะไรไม่ดีทิ้งไว้ในรายการครับ
ครับเพิ่งมาครับมิ้นไหนครับจะได้หาใน Google มิ้นโน
มินโนค่ะ
อยากเจริญรุ่งเรืองในสายงานดีเจก็ตอนนี้ดูใครได้บ้างวะโบ
ดูแนนได้
ดูดาว
พี่แนน
ดาวได้
พี่ดาว
อะไรเงี้ย
จริงๆดูทุกคนได้ยกเว้นพวกเรานะ
โบเผือกอาร์ต
อันนี้ตัดนอกนั้นเราดูได้หมด
เชาเชาก็อยู่กับเรา
จะไม่ดู ช่วงท้ายนี้อยากให้มิ้นศึกษาวิธีการที่เราจะพาลูกค้าเข้าแบบเนียนๆอยากให้ดูว่ารุ่นใหญ่เขาทำยังไง10 วินาทีฝากตัวกับชาว EFM หน่อย
อ๋อได้ค่ะก็เร็วๆนี้นะคะจะมี online station เกิดขึ้นมานะคะตอนนี้ทุกคนไปโหลดแอปก่อนได้เลย ATIME Online ค่ะหรือว่าเข้าไปดูเว็บไซต์ atime.live ก็ได้นะคะมี3 station เลยนะมีคาสเซ็ต Hot Wave แล้วก็ White Pop ค่ะยังไงก็ฝากพวกเรา6คนใหม่ด้วยค่ะเดี๋ยวจะเร็วๆนี้ค่ะดีเจมินโนฝากตัวด้วยค่ะ
เอาตบมืออีกที
แหมเฮ้ยมันคล่องขายเขยครบเลยว่ะดีกว่าดีเจที่อยู่เป็น10 ปีอีกนะ
ดีกับพวกเราอีก
ใต้โต๊ะทำงาน Meet the Boss.